ให้เปรียบอ่าคลื่นที่หาดแคแคเนี่ย จะเปรียบ ได้ยังไงบ้าง
แต่แค่นี้ผมให้เป็นแบบว่า เม็กซิโกเมืองไทยเลยฮะ
ยังไงมันเป็นยังไง
ตรงเนี้ย คือแบบว่าบรรยากาศของสภาพภูมิประเทศและแบบคลื่นสภาพคลื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับที่เราดูในแบบว่า search Google หรือว่าใน YouTube เลยว่า surfing เม็กซิโกลองไปลองไป search กันดูได้นะ surfing เม็กซิโกมันก็จะเห็นบรรยากาศภูมิประเทศและคลื่นที่มันเป็นเหมือนแคร์เลยครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย แค่สีสีน้ำอาจจะต่างกันแต่ว่าสภาพทุกอย่างมันเหมือนกันเลย
โอ้ยอย่างนี้เลย ดังด้วยใช่ไหม
เป็นจุดระดับโลกครับที่เม็กซิโกอ่ะแล้วพอมาดูที่แคร์เหมือนกันเป๊ะ
ทะเลที่นี่มันสวยแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าทะเลที่เนี่ยเป็นหนึ่งในในที่ที่ดีที่สุดที่กักว่ายังไง
SUP surf SUP เขาว่า
อ่า
point break คือแบบมันเป็นคลื่นที่ยกมาแล้วชนกับอะไรบางอย่างในในน้ำอ่ะแล้วมันก็จะแตกไล่เหมือนเดิมครั้งทุกครั้งทุกครั้งอ่ะมันทำให้เวลาคนเล่นอ่ะ
อืม อ่า
มันจะมันจะมันจะจับง่ายครับเลย
ง่าย อืมแล้วอีกอย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องจ้ำออกไปไปในทะเล
ใช่
ใช่ไหมไม่ต้องออกไปไกลที่นี่นิดเดียวปุ๊บ
เราเดิน
ถึงฝั่งปุ๊บก็ออกไปปุ๊บเข้ามาต่อได้เลยโขดหิน
ใช่ ใช่ใช่